สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทุกคนนะคะ ให้ลองสำรวจตัวเองดูค่ะ สำรวจอะไรนะคะ สำรวจว่าเราเนี่ยในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตนะคะ เราเป็นคนยังไง เรามีตรงไหนบ้างที่เราควรที่จะพัฒนานะคะ มันมีอยู่หลายๆเรื่องเลยที่เราสามารถพัฒนาได้นะคะ ในการพัฒนาในที่นี้เนี่ยอีกก็อีกนั่นแหละค่ะ มันไม่ได้เป็นการพัฒนาจิตวิญญาณนะคะ อย่างที่ธัญญาเคยเล่าว่าจิตวิญญาณเนี่ยก็คือ light นะคะ คือแสงที่มาจาก source หรือ God ก็คือไม่ต้องพัฒนา เพราะว่ามันบริสุทธิ์ดั้งเดิมอะไรของมันอยู่แล้ว แต่ว่าเรามาพัฒนา consciousness เรามาพัฒนาการรับรู้ เรามาพัฒนาพัฒนาการรับรู้จากอะไรจากประสบการณ์ของเราค่ะ ในวันนี้ทุกๆคนมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในการทำงานเป็นอย่างไรบ้างคะ มีคำหนึ่งนะคะที่เขาพูดก็คือว่า the way you do anything is the way you do everything คือในชีวิตของคุณนะคะ บางทีคุณอาจจะแบ่งแยกนะคะว่า เฮ้ย ถ้าเป็นงานเนี่ยฉันจะทำแบบนี้ ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวฉันจะทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย ความจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันสะท้อนความเป็นคุณทั้งหมดนั่นแหละ ไม่ว่าจะงานหรือเรื่องส่วนตัว มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน มันแยกออกไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะ เพราะจริงๆชีวิตมนุษย์อะค่ะ มันไม่ได้มีคำว่างานจริงๆ นึกออกไหมคะ เราเกิดมาไม่ได้แค่มาเพื่อหาเงินทำงาน นึกออกไหมคะ เรามาเพื่อหาประสบการณ์ค่ะ แต่ประสบการณ์น่ะ เนื่องจากว่าในโลกนี้นะคะ ระบบมันเป็นแบบนี้ เราก็เลยต้องมีงานนะคะ เพราะว่าเราจะต้องหาเงิน ในเมื่อเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ย เราจะเล่นเกม <laughs> เกมอีกแล้วนะคะ หรือเราจะหาประสบการณ์ด้วยเงื่อนไขที่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดต่างๆของโลกใบนี้ได้อย่างไรนะคะ เราก็ต้องมาสำรวจตัวเราเองก่อนค่ะ ว่ามีตรงไหนบ้างนะคะ ที่เราสามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะ พัฒนาได้ อย่างเช่นในการทำงานต่างๆอะค่ะ แน่นอนว่าที่เคยพูดค่ะว่า เฮ้ย ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลย คุณก็จะไม่ผิดพลาดเลย แต่ถ้าคุณผิดพลาดบ่อยๆอะค่ะ นั่นหมายถึงว่าคุณไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย นึกออกไหมคะ ทีนี้คุณก็ต้องอาจจะต้องมาหาคิดวิธีค่ะว่า เอ้ย ในการทำสิ่งต่างๆในชีวิตคุณอะ แล้วคุณสังเกตนะคะ อะไรที่คุณเป็นในงานอะ คุณก็จะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ กับ เอ่อชีวิตส่วนตัวของคุณ อย่างเช่นคุณทำอะไรที่มันอย่างที่ธัญญาบอก เออ ผิดผิดพลาดพลาดบ่อยๆ แล้วคุณ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ที่คุณจะพัฒนาได้ คือคุณต้องยอมรับก่อนว่าเราทุกคนล้วนมีข้อผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้น แม้กระทั่งตัวธัญญาเองก็ยังมีนะคะ ที่จะต้องคอยหาข้อผิดพลาด แล้วก็ เอ่อ ดูซิว่า เอ๊ะ จะมีวิธีไหนที่เราจะทำพัฒนาอะไรให้มันทำได้ให้มันดีกว่านี้ค่ะ มีอะไรที่จะมาช่วย เพราะอย่าลืมนะคะ ที่ธัญญาเคยพูดงานเนี่ยเราจะต้องใช้มันแค่เป็นเครื่องมือ เครื่องมือในการพัฒนาตัวเรานะคะ อย่าให้งานเนี่ยมันเป็นข้อจำกัด นึกออกไหมคะ แต่ว่าก็เข้าใจนะคะ ในหลายๆงานเนี่ยมันอาจจะยัง หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังมองไม่เห็นที่ตรงนั้น ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆมองดูไป แค่คุณฟังคลิปนี้คุณก็จะเริ่มคิดละ คุณก็จะเริ่มเอาไปมองละ คุณก็จะเริ่มเอาไป พิจารณาละกับชีวิตของคุณ แค่นั้นนะคะ ก็เริ่มก้าวแรกแล้ว พอก้าวที่สองคุณพบคุณเห็น คุณต้องยอมรับให้ได้ก่อน เพราะการยอมรับเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนา นึกออกไหมคะ ถ้าคุณไม่พัฒนาเลยว่า เอ้ย ถ้าคุณไม่ยอมรับเลยนะคะ ว่า เอ้ย ฉันก็มีข้อผิดพลาด ต้องมีข้อไม่ดี ต้องมีข้อที่จะต้องทำให้มันดีขึ้นเนี่ย คุณก็จะไม่เกิดการพัฒนาเลย และถ้าคุณไม่พัฒนาเลย มันก็เหมือนกับคุณกำลังก้าวถอยหลัง เพราะโลกอะมันพัฒนาไปเรื่อยๆ นึกออกไหมคะ ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยที่โลก เอ่อ ที่เป็นพลังงานแรกเริ่มเลย แล้วแตกตัวออกมานะคะ มันก็ evolve evolve ก็คือมันพัฒนาค่ะ มันพัฒนา มัน progress มันมีการพัฒนาแต่ละวันแต่ละวันของเราเนี่ยก็เห็นนะคะ มันไม่เหมือนกันเลย โลกนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ มันคือพัฒนาอีกคำหนึ่งจะพูดได้ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะยังไม่เปลี่ยนเนี่ย มันคืออะไรคะ คุณก็คือจะหยุดเวลาอยู่ไว้ในอดีตอย่างนั้นนะคะ มันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมคะ เวลามันก็เดินของมันไป ทุกอย่างมันก็เดินของมันไป คุณก็ต้องเดินไปพร้อมๆกับมันนะคะ แต่เดินไปพร้อมๆกับมันอย่างมีสตินึกออกไหมคะ อย่าปล่อยให้ เหตุการณ์สถานการณ์หรืออะไรก็ตามลากจูงคุณไปจนคุณไม่มีสตินะคะ แล้วมันก็จะทำให้เกิดความผิดพลาดต่างๆในชีวิตของคุณเนี่ยมากมาย จนคุณมารู้ตัวอีกทีเนี่ย คุณอาจจะหันหลังกลับไม่ทันแล้ว หรือคุณอาจจะแก้ไขมันได้ยากมากขึ้นนึกออกไหมคะ ยิ่งคุณ detect ได้เร็วก็คือเห็นได้เร็ว ยอมรับได้เร็ว คุณจะพัฒนาตัวคุณได้เร็วค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนนี้ก็ฝากไว้นะคะ ลองพิจารณากันดูค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็มองเห็น แล้วก็ยอมรับ แล้วก็พัฒนากันให้ชีวิตมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
หลายๆครั้งเลยนะคะ ที่เรามักจะวุ่นวายไปกับ เรื่องของคนอื่นนะคะ นึกออกไหมคะ <laughs> เนี่ย มักจะ เออ บางทีเราทำอะไรไปเนี่ย เรามักจะบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวคนอื่นจะคิดยังไง และ เอ๊ะ เดี๋ยวคนอื่นจะได้รับผลกระทบอะไรยังไง เอ๊ะ ยังไง คือเรื่องที่คนอื่นได้รับผลกระทบอะไรยังไงเนี่ย เราก็ต้องพิจารณานะคะ เป็นเรื่องๆไป แต่ไม่ใช่เอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นเรื่องของเรา นึกออกไหมคะ มันคือ none of your business นึกออกไหมคะ <laughs> คือ mind your business ก็คือเหมือนกับว่าให้มาโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณนะคะ ว่าคุณกำลังทำอะไร คุณรู้ตัวอยู่หรือเปล่า และนี่เป็นสิ่งที่คุณสมควรทำใช่ไหม นี่เป็นสิ่งที่คุณต้องการทำใช่ไหม นี่เป็นสิ่งที่คุณ เอ่อ ตอบหัวใจของคุณใช่ไหม ในการที่คุณจะลงมือทำอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ใช่ไปไม่ ไม่หมายถึงว่าไม่ใช่ไปแคร์แต่กับคนอื่นว่าคนอื่นจะพูดว่ายังไงเหรอกับการที่ฉันทำแบบนี้ คนอื่นจะเข้าใจไหมที่ฉันทำแบบนี้ โดยเฉพาะคนที่ตื่นรู้แล้ว คน คนที่ศึกษาเรื่องจิตวิญญาณพลังงาน คนที่มาพูดอย่างธัญญาอย่างเงี้ย พูดออกมาพูดอะไรก็ไม่รู้บางทีเออ higher self เนาะ มี angel garden เนาะ มีนู่นนั่นนี่นะ มีมิตินู่นนั่นนี่นะ เอ๊ะ คนอื่นจะเข้าใจไหมเนี่ยว่าฉันพูดถึงอะไรนู่นนั่นนี่ คนอื่นจะเข้าใจไม่เข้าใจก็เป็นเรื่องของคนอื่นค่ะถ้าคุณเข้าใจคุณก็ต้องพิจารณาว่าคุณควรทำอะไร อย่างธัญญาเข้าใจแล้วก็คิดแล้วว่า พิจารณาแล้วว่าการมาแชร์สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ เพราะว่าก็เหมือนกับตัวเราสมัยก่อนที่เราหาความรู้อะไรต่างๆใช่ไหมคะ ถ้าเราได้ยินได้ฟังใครหลายๆคนพูดใช่ไหมคะ มันก็เหมือนเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยมันก็น่าจะเป็นจริงแบบนี้นะ แต่สำหรับตัวธัญญาเนี่ยอย่างที่ธัญญาบอกว่าสำหรับธัญญาเนี่ย ก็เหมือนกับฟังแล้วเนี่ยเหมือนจำได้เหมือน remember ขึ้นมาว่าจำได้จดจำได้ว่าใช่สิ่งนี้แหละที่ฉันเคยรู้ที่ฉันเคยเป็นที่ฉันที่เป็นที่มาที่ไปแหละ อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ พอคุณตื่นรู้แล้วเนี่ยภายในของคุณมันจะบอกคุณนะคะ ทีนี้เนี่ยคุณต้องมา โฟกัสอยู่กับสิ่งที่คุณควรทำ นะคะ ไม่ใช่ไปโฟกัสสิ่งที่เป็นธุรกิจของคนอื่น หมายถึงเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาจะคิดยังไง สิ่งที่อะไรจะยังไงอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เรื่องของเราค่ะ ให้โฟกัสสิ่งที่เราทำเท่านั้น นึกออกไหมคะ แล้วผลมันก็จะเกิด อย่างที่เราต้องการ ถ้าเรามัวแต่ไปคิดว่าเฮ้ยคนนั้นจะยังไง คนนี้ยังไงนู่นนั่นนี่ เราไม่ได้ทำอะค่ะ แต่ถ้าคุณยังคิดอย่างนั้น อย่างหนึ่งที่จะเตือนก็คืออาจจะเป็นเรื่องของอีโก้นะคะ ก่อนที่จะมาทำคลิปเนี่ยก็ไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าจะมานั่งพูดอะไรแบบนี้ <laughs> ก็เป็น เอ่อ ก็คิดเหมือนกันนะคะ ตอนแรกๆว่า เออ ใครคนอื่นเขาจะเข้าใจไหมนู่นนั่นนี่ แต่สุดท้ายก็คือ มันก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะ เหมือนที่ เหมือนที่บาชาพูดนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราค่ะ มันก็ เราก็มีหน้าที่พูดไปตามสิ่งที่เรา เอ่อ มีข้อมูลนะคะ เราก็มาแชร์ข้อมูลแค่นั้นเอง ส่วนคนที่ฟังคนที่มาได้ยินได้ฟังคลิปนี้จะเชื่อหรือไม่ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะคะ ท่านก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ต้องไปพิจารณานะคะ ไปเข้าถึงตัวตนภายใน แล้วก็ตอบคำถามนี้ด้วยตัวของท่านเองว่ามันใช่หรือเปล่า จริงไหมนะ อะไรอย่างนู้นอย่างนี้ อันนั้นเป็นหน้าที่ของท่านผู้ฟังนะคะ หน้าที่ของผู้พูดก็เอาข้อมูลมาบอกเล่าให้ฟังกันนะคะ
ช่วงนี้นะคะก็อยากจะมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับการยกระดับพลังงานนะคะ เรื่องของ manifestation ค่ะที่สังเกตนะคะ ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างค่ะว่าไม่ว่าเราจะคิดนึกอะไรในตอนนี้นะคะ ดูเหมือนมันจะเป็นจริงได้ตามที่เราต้องการได้เร็วมากขึ้นนะคะ คือเรื่องนี้ค่ะท่านเคยคุยกับเพื่อนนะคะ ที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นผู้ผู้ที่เอ่อ channeling ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็แชร์ค่ะว่าเออเนี่ยเขาก็ channel มานะคะว่าเอ่อโลกเราเนี่ยจะเรื่องของ manifestation นะคะ คือ higher self ก็บอกกับเขานะคะ higher self ของเขานะคะ ก็บอกกับเขาว่าเนี่ยเดี๋ยวต่อไปนะเอ่อเหมือนกับว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เขาต้องการอะไรบางอย่างอะค่ะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเขาก็คิดว่าเออเขาต้องการสิ่งนี้นะ แล้วหลังจากนี้เนี่ยสองสามวันเขาก็ได้รับ เสร็จแล้ว higher self ก็บอกเขาบอกว่า เนี่ยตอนเนี้ยเอ่อเธอจะไม่ต้องรอ สองสาม วันแล้วล่ะ อีกไม่นานน่ะ เธอนึกปั๊บ เธอก็จะได้ปุ๊บเลย <laughs> เพื่อนเพื่อนเพื่อนก็มาเล่าให้กับธัญญาฟังนะธัญญาก็บอกว่าเออมันก็เป็นไปในแนวทางเดียวกับที่เอ่อผู้ผู้ที่ศึกษาด้านจิตวิทยาพลังงานต่างๆออกมาแชร์กันนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ว่าตอนนี้ มันพลังงานโลกเนี่ยมันยกระดับไปแล้วนะคะ ตอนนี้มันถึงเวลาที่ไม่ว่าคุณจะนึกอะไรค่ะ คุณก็จะได้ เป็นจริงได้อย่างรวดเร็วมากกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเราจะต้องฝึกจิตนะคะ ฝึกรู้เท่าทันความคิดการกระทำนะคะ แล้วก็จิตใจของตัวเอง เพราะไม่ว่าคุณคิดอะไรค่ะ มันจะเป็นจริง อย่าลืมนะคะ โลกของพลังงานไม่มีคำว่าดีหรือไม่ดี คุณคิดอะไรคุณจะได้สิ่งนั้นค่ะ ถ้าคุณไปเรียนรู้เรื่อง เอ็น แอล พี จิตใต้สำนึกนะคะ ก็จะพูดอย่างเดียวกันเลย เอ็น แอล พี นี่ไม่ใช่เป็น เขาเรียกอะไร ไม่ใช่สายมูอะไรนะคะ คือเขาศึกษาเรื่องของวิทยาศาสตร์ของการทำงานของสมองเลย ซึ่งเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ย อย่างที่บอกจิตใต้สำนึกก็มีหน้าที่ว่าอะไรคะ ไม่ว่าคุณจะคิดอะไร จิตใต้สำนึกมันไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งที่คุณคิดอ่ะมันดีหรือมันไม่ดี มันมีหน้าที่ตอบสนองตามความต้องการของคุณ สิ่งที่คุณต้องการ แต่การตอบสนองของมันนั้นน่ะ มันอาจจะส่ง <laughs> สิ่งที่เรียกว่าคุณเรียกว่าผลเสียก็ได้ อย่างเช่นคุณบอกว่า คุณพูดกับตัวเองทุกวันเลย โอ๊ยฉันไม่อยากอยู่แล้ว ทำไมชีวิตมันช่างแย่อย่างนี้นะ โอ๊ยตายละมันแย่เลย มันแย่เลย คิดทุกวัน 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 ฉันไม่อยากอยู่แล้ว ฉันอยากตาย ฉันยังไม่อยากอยู่แล้ว ฉันอยากตาย สุดท้ายคุณก็เป็นโรค เพื่อที่ เพราะว่า มันเหมือนกับว่าคุณนึกออกไหมคะ คุณอยากตายอะค่ะ แล้วหรือหรือไม่คุณก็อาจจะประสบอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เพราะ ความคิดของคุณมันคือพลังงานนะคะ คุณส่งอะไรออกไปมันก็จะตอบสนองกลับมาอย่างนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกอย่างมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่คุณ plan มาเอาไว้แล้ว แต่อย่างที่บอกค่ะว่า soul plan ของคุณมันไม่ใช่เป็นเส้นตายเดินเป็นเส้นตรงนึกออกไหมคะ มันมี millions of possibility คือความเป็นไปได้เป็นล้านๆรูปแบบไทม์ไลน์ที่คุณจะ ไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ทีนี้มันก็เลยขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณน่ะจะเลือกใช้ชีวิตของคุณที่เกิดมาแล้วบนโลกใบนี้ แบบไหน ถ้าวันนี้คุณสามารถที่จะเสกสรรบันดาลอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการเนี่ย คุณจะให้ชีวิตของคุณมันเป็นแบบไหน ลองคิดกันดูสิคะ ลองนึกแล้วก็ทำเป็นประจำทุกๆวัน ดูสิคะว่ามันจะเป็นจริงตามที่คุณคิดหรือเปล่า เอาแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆง่ายๆก็ได้ค่ะ อย่างเออ เออฉันต้องการให้อะไรดีล่ะ เออพรุ่งนี้นะ ฉันสมมติว่ามีปัญหาอย่างนี้อย่างตอนหลังๆเนี่ย <laughs> เนี่ยก็จะมีปัญหาอะไรอย่างนี้บ้างนะคะ แล้วก็จะนึกเลยว่าโอเค ปัญหานี้ต้องจบภายในวันพรุ่งนี้ แล้วมันจะต้องจบแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สังเกตนะคะ มันก็เป็นจริงตามนั้นจริงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็อดไม่ได้นะคะแม้กระทั่งธัญญาเองเนี่ย มันก็อดไม่ได้ที่จะคิดไปถึงแบบอุ้ยแล้วถ้ามันเป็นเปลี่ยนอย่างนี้ล่ะแล้วมันเป็นอย่างนั้นล่ะโอ้ยแล้วถ้ามันแย่แบบนี้ล่ะโอ้ยถ้ามันไปแย่แบบนี้ มันอดไม่ได้หรอกค่ะที่จะไปคิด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 อย่างเงี้ยค่ะเพราะเราจดจ่ออยู่กับสิ่งสิ่งนั้นปัญหานั้นนึกออกไหมคะแต่เราต้องมีสติรู้ตัวค่ะพอวันที่เราหลงคิดไปทางแย่ปุ๊บเราจะพลิกเลยค่ะก็จะพลิกเลยนะคะว่าไม่สิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ อะไรล่ะที่คุณต้องการคิดบ่อยๆคือสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่ต้องคิดถึงมันบ่อยๆพอคิดถึงสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นปุ๊บให้ตัดความนั้นคิดนั้นทิ้งไปเลยไม่ สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่นั้นก็สิ่งนั้นต้องการคือ ให้พูดสิ่งที่ต้องการออกมาดังๆนะคะกับตัวเอง <laughs> ส่งสัญญาณออกไปนะคะว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องการกำหนดเวลาด้วยก็ดีจะได้รู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นจะได้มา <laughs> ตอนไหนนะคะ ลองกันดูค่ะเท่าที่ธัญญาได้รับ ข้อมูลนะคะจากคนรอบข้างมันเป็นไปได้จริงๆค่ะ